ประวัตินานะ นักแสดงชาวเกาหลีใต้ นานะมีชื่อจริงว่าอิมจินอา เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นานะเป็นที่รู้จักจากการเป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป After School ก่อนเข้าเป็นสมาชิกวง เธอยังเคยเข้าร่วมประกวด สองพันเก้า Pacific After Model และยังเคยเป็นนางแบบให้กับ Tokyo Girl Collection สองพันสิบสอง เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้จูวิสสถาบันลดน้ำหนักของเกาหลีด้วย ด้านผลงานการแสดงนานะเริ่มมีผลงานการแสดงเรื่องแรก นั่นก็คือเรื่อง Fashion King ในปี สองพันสิบสี่ จากนั้นเธอก็มีผลงานการแสดงมาอย่างต่อเนื่อง ยังมีผลงานซีรีส์จีนด้วยนะคะ ในปี สองพันสิบห้า เธอมีผลงานซีรีส์จีนเรื่อง Love With Through a Millennium และในปีเดียวกันนั้นเธอก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Go Lala Go ปี สองพันสิบหก มีผลงานซีรีส์เรื่อง The Good Wife ปี สองพันสิบเจ็ด มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง The Spider ปี สองพันสิบเก้า มีผลงานซีรีส์เรื่อง Kill It และ Justice ปี สองพันยี่สิบ มีผลงานซีรีส์เรื่อง Into the Ring เรื่องนี้เธอได้รับรางวัลด้วยนะคะ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงานซีรีส์เรื่อง Oh My Lady Lord และเรื่อง Genesis ปี สองพันยี่สิบสอง มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Confession และผลงานซีรีส์เรื่อง Love in Contact ในปีเดียวกันนั้นก็ยังมีผลงานซีรีส์เรื่อง Glitch และในปี สองพันยี่สิบสาม นานะก็มีผลงานซีรีส์ของ Netflix เรื่อง Mask Girl เรื่องนี้สนุกตื่นเต้นน่าติดตามมากค่ะ นอกจากผลงานด้านการแสดงเป็นนักร้องนักเต้นและนางแบบแล้ว นานะยังมีใบอนุญาตแต่งหน้าด้วยนะคะ เธอเป็นสมาชิกสมาคมช่างแต่งหน้าแห่งประเทศเกาหลีใต้ด้วยค่ะ เป็นผู้หญิงที่สวยและเก่งมากๆ นานะหรืออิมจินอา นั่นก็คือผลงานและประวัติโดยย่อของนานะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม และฝากติดตามผลงานของนานะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ